ททบห้ากันต่อนะครับ เริ่มต้นในช่วงนี้ไปดูเรื่องของคดีทุจริต ในการก่อสร้างสนามฟุตซอลที่จังหวัดนครราชสีมากันนะครับวันนี้มีการเข้าไปตรวจสอบสนามฟุตซอลซึ่งสร้างตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบเจ็ด แห่งด้วยกันในพื้นที่อำเภอโนนสูงนะครับปรากฏว่าเจ้าเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่สร้างสนามกีฬาทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งด้วยกันนะครับ นายธีรศักดิ์วิริยะกมลพันธ์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาคสี่สำนักการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยถึงกรณีที่มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบการก่อสร้างสนามกีฬาฟุตซอลในพื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาที่สอเขาทุจริตรวมทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ตรวจเงินแผ่นดินเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บตัวอย่างแผ่น อี วี เอ ที่ใช้รองสนามฟุตซอลเพื่อส่งไปตรวจสอบยังกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับจากการตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้นนั้นพบว่าผู้รับจ้างก่อสร้างสนามกีฬาดังกล่าวเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่รับเหมาก่อสร้างสนามกีฬาทั้ง สิบเจ็ด แห่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งจำนวน สิบหก โรงเรียนและระดับมัธยม หนึ่ง โรงเรียนนะครับโดยงบประมาณก่อสร้างโรงเรียนละ ห้า ล้านบาทขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและสืบสวนพยานบุคคล หากใครพบเบาะแสการทุจริตในภาครัฐสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาในวันและเวลาราชการครับ